เมื่อสถานการณ์โลกเดือดรุนแรงขึ้น กระทบชีวิตผู้คน สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ ทั่วโลกรวมทั้งไทย จึงเร่งปรับมาตรการต่างๆ เพื่อหยุดความรุนแรงของสภาวะการณ์นี้ อย่างเช่น การออกมาตรการเพื่อเปลี่ยนการค้าการลงทุนให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น Thailand Taxonomy หรือมาตรฐานกลางที่ใช้จัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของไทย หรือมาตรการ ซี แบม ที่สหภาพยุโรปจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้นำเข้าสินค้าที่มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการผลิตสูง ซึ่งแน่นอนว่ามาตรการเหล่านี้จะส่งผลต่อภาคธุรกิจทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ หากใครปรับตัวได้ไวกว่า ก็จะมีโอกาสเดินหน้าธุรกิจทั้งในและต่างประเทศได้อย่างไม่สะดุด อย่างไรก็ตาม เราจะเห็นว่าแม้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SME ในไทยจะอยากเร่งเปลี่ยนเพื่อสู้วิกฤตโลกเดือดแค่ไหน แต่ก็ยังต้องเผชิญกับข้อจำกัดมากมาย โดยเฉพาะเรื่ององค์ความรู้และการเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านธุรกิจสู่ความกรีน เอส ซี จี และหลายภาคส่วนจึงนำวาระ Just Transition หรือการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวอย่างเป็นธรรม มาเป็นหนึ่งหัวข้อในการเสวนาระดมสมองของงาน ESG Symposium สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเร่งเปลี่ยนไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ เพื่อเพิ่มโอกาสชีวิตดีธุรกิจโตโลกยั่งยืน โดยชวนภาคส่วนต่างๆที่มีบทบาทสำคัญไม่ว่าจะเป็นสมาพันธ์ SME ไทย สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และธนาคารที่เป็นแหล่งเงินทุนสีเขียว ทั้งในและต่างประเทศ มาหาแนวทางร่วมกันในช่วงของ Pre-Session ก่อนงาน ESG Symposium สองพันยี่สิบสี่ เพื่อช่วยผลักดัน SME ไทยให้มุ่งไปสู่การเป็นธุรกิจกรีนได้แบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งภายในช่วงของ Pre-Session ได้มีการแชร์แนวทางปฏิบัติที่น่าสนใจ อย่างเช่น สมาพันธ์ SME ไทย ที่แนะแนวทางให้ผู้ประกอบการ SME ต้องเร่งปรับตัวต่อสภาวะโลกเดือดอย่างเร่งด่วน ด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการดำเนินธุรกิจ ตลอดจนการพัฒนาสินค้าให้สอดรับกับมาตรฐานด้าน อี เอส จี ขณะที่ตัวแทนจากธนาคารโลกหรือ World Bank ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในภาพใหญ่ว่า ตลาดการเงินเพื่อความยั่งยืนกำลังเติบโตขึ้น แต่ SME ยังไม่ค่อยได้เข้ามาในตลาดนี้มากนัก จึงควรเริ่มจากการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตให้กรีน รวมทั้งการเตรียมความพร้อมด้านข้อมูลอย่างเป็นระบบ เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือลิสต์กิจกรรมที่เกี่ยวกับความยั่งยืนในธุรกิจของเรา เพื่อเป็นประโยชน์ในการยื่น Green Finance ต่อไป นอกจากนี้ในงาน ESG Symposium สองพัน ยี่สิบสี่ ยังมีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกและระดับประเทศมาแชร์แนวทางที่น่าสนใจในการขับเคลื่อนธุรกิจและประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ เช่น ตัวแทนจาก World Economic Forum หรือสภาเศรษฐกิจโลกที่ได้แนะให้ประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนเร่งปลดล็อกการลงทุนเพื่อการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด พร้อมส่งเสริมความร่วมมือระดับชาติและระดับภูมิภาค เพื่อเสริมความสามารถทางการแข่งขันให้ภาคธุรกิจมากยิ่งขึ้น หรือการผลักดันให้ผู้ประกอบการในนครอู่ฮั่นของจีน ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้าของจีนตอนกลาง ปรับตัวตอบรับกับการเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ โดยการสนับสนุนให้มีระบบซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่มีระบบจูงใจ และการให้ความรู้ผู้ประกอบการ ส่งผลให้ดึงดูดนักลงทุนสถาบันต่างๆ ได้จำนวนมาก รวมทั้งมีการจัดแสดงนิทรรศการเมืองต้นแบบคาร์บอนต่ำที่ให้ผู้ประกอบการนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกเดือดได้ เช่น การปรับกระบวนการผลิตให้มีการนำพลังงานสะอาดมาใช้ การผลิตสินค้ากรีนที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์สินค้าในชีวิตประจำวัน หรือวัสดุก่อสร้าง รวมทั้งตัวอย่างความสำเร็จของต้นแบบเมืองคาร์บอนต่ำแห่งแรกของไทย อย่างสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ที่ทำให้ภาพชัดขึ้นว่าสังคมคาร์บอนต่ำสามารถเกิดได้จริงท้ายที่สุดความตั้งใจสำคัญของงาน อี เอส จี Symposium สองพันยี่สิบสี่ นี้ คือการรวบรวมแนวทางจากการระดมสมองกว่า สอง เดือน ของภาคส่วนต่างๆ กว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน ยื่นเป็นข้อเสนอต่อรัฐบาล เพื่อเร่งเปลี่ยนไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ด้วย สี่ แนวทางคือ หนึ่ง ปลดล็อกกฎหมายและข้อกำหนด เช่น ส่งเสริมผู้ประกอบการสินค้ากรีน โดยลดภาษี หรือให้เงินสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรม ตลอดจนส่งเสริมให้ภาครัฐนำร่องจัดซื้อจัดจ้างการใช้สินค้ากรีน สอง ผลักดันการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสีเขียวหรือ Green Finance โดยสนับสนุนงบประมาณและพัฒนาบุคลากรของผู้ประกอบการให้สามารถขึ้นทะเบียนคาร์บอนที่เป็นมาตรฐานสากล และจัดตั้งหน่วยงานในประเทศเพื่อรองรับมาตรฐานดังกล่าว ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในการทำคาร์บอนเครดิตเพื่อนำไปขอ Green Finance สาม พัฒนาเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว เช่น ระบบกักเก็บพลังงานสะอาดรูปแบบต่างๆ สี่ สนับสนุนการปรับตัวเสริมศักยภาพการแข่งขัน เอส เอ็ม อี สู่ธุรกิจสีเขียว โดยนอกจากการสร้างความรู้ความเข้าใจให้ผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นแล้ว ยังต้องทำให้เกิดการทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะกับภาครัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวอย่างเป็นธรรม และสอดคล้องกับ Global Standard เพราะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี คืออีกหนึ่งภาคส่วนสำคัญที่ช่วยให้ไทยเปลี่ยนสู่สังคมคาร์บอนต่ำเพื่อกู้วิกฤตโลกเดือดได้ เอส เอ็ม อี Thailand จึงอยากเชิญชวนให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยมาร่วมกันเร่งเปลี่ยนเพื่อเพิ่มโอกาสให้คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หากผู้ประกอบการไทยท่านใดสนใจและอยากติดตามชมงาน อี เอส จี Symposium สองพันยี่สิบสี่ ย้อนหลัง สามารถไปชมได้ที่ YouTube SCG Channel หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี ดอท คอม